มากันครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกเจ้า GolemRock กัน จากใน part ก่อนเนี่ยที่เราได้รีวิวเจ้า CX-11 Emperor Might Deck Set ที่มาพร้อมกันกับเจ้า GolemRock สีเขียวตัวนี้ และเราได้บอกไว้ว่าเราจะมารีวิวแบบเจาะลึกอีกทีหนึ่งซึ่งจะรีวิวเจาะลึกได้นั้นก็จะต้องมีเจ้าตัวนี้เลยครับ UX-13 GolemRock ซึ่งวันนี้เราก็จะเทียบให้ดูเลยว่าจากเจ้าตัวเก่ากับเจ้าตัวใหม่เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง และตัวไหนมันเก่งกว่ากัน เพราะว่าตัวใหม่เนี่ยมันเคลือบสีมา น้ำหนักมันก็อาจจะมากกว่า หรือว่าเจ้าตัวเก่าที่ไม่ได้เคลือบสีเนี่ยจะสะท้อนดีกว่ากัน เดี๋ยวให้ดูเจ้าตัวใหม่สีเขียวก่อนนะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวไปแกะกล่องพร้อมกันเลยครับ ซึ่งเจ้า UX-13 GolemRock ตัวนี้เนี่ยไม่มีที่ชูดนะครับ เพราะงั้นค่าตัวเริ่มต้นของเจ้า GolemRock ตัวนี้เนี่ยก็จะไม่ได้แพงมาก แล้วก็เป็นตัวที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยนะ GolemRock เนี่ยเป็นเบสสาย defense ที่คนส่วนมากก็จะหยิบมาเล่นเป็นโจมตีบ้าง เอามาสะท้อนบ้าง ซึ่งมันเก่งในหลาย ๆ มุมมากเลยครับ แม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยจะมีเบสตัวที่หนัก ๆ หรือตัวใหม่ ๆ ออกมาเยอะ แต่เจ้า GolemRock ก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะนี่ในกล่องก็จะมา 3 ชิ้นแบบนี้ครับ รอบนี้มี combo แนะนำมาให้ด้วย combo แนะนำก็จะเป็น GolemRock 770 กับ LR นี่เลย นี่ combo ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ 770 กับ LR ครับ เดี๋ยวต้องลองนะ ไม่แน่อาจจะเก่งก็ได้ พูดถึงในเรื่องความคุ้มของเจ้า GolemRock กล่องเก่าเนี่ย ความคุ้มของมันเนี่ยคุ้มทุกชิ้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลย bit Under Needle ซึ่งเป็น bit สายป้องกันที่ค่อนข้างเล่นได้ดี แล้วก็รักษา stamina ได้ดีนะครับ ปลายก็จะแหลมๆแบบนี้ มาพร้อมกับสีเขียวอ่อนๆนะ มาพร้อมกับ ratchet 160 ซึ่งบอกเลยว่าสีสันสวยงามมากเป็นสีส้มใสขาวนะ แบบนี้เลย แล้วก็ 160 เนี่ย เป็น ratchet ยอดนิยมที่ได้ใช้งานจริงอย่างแน่นอน และนี่คือเบส GolemRock ตัวเก่า ก็จะมีลักษณะเป็นสีส้มนะ ส่วนของด้านนอกก็จะไม่ได้เคลือบอะไรก็เป็นสีเหล็กเลยสีเทาๆอย่างนี้นะ ก็จะมีลักษณะมุมกระแทกทั้งหมด 6 มุมนะครับนี่ตามนี้เลยนี่มีลักษณะมุมกระแทก 6 มุมนะ รูปร่างเกือบเกือบจะกลมทำให้น่าจะรักษา stamina ได้ดี แล้วก็สะท้อน damage ได้ดีแน่ๆแหละ ตัวลักษณะเบสด้านข้างมีความแบบไม่เท่ากันนะ มีความแบบขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่ามันจะเป็น slope slope กดเห็นไหม slope ปุ๊บ slope กดออกมาปุ๊บปุ๊บแล้วมันก็จะมีลักษณะแบบไม่เท่ากันเหมือนก้อนหินแบบนั้น ประกอบเสร็จก็จะลักษณะประมาณนี้ครับ สีสันสวยงาม เทียบกับ GolemRock ตัวใหม่นี่สีเขียวกับสีส้มเทียบกันแล้วเป็นไงบ้าง ตัวใหม่ก็จะออกดูเป็น The Hulk นะมีสีเขียว ตัวสีเขียวก็จะมากับ M85 แล้วก็ High Needle นะ ถ้าดูจากด้านนอกอย่างเดียวเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีอะไรต่างกันเลยครับ นอกจากกันแค่เคลือบสีมาเท่านั้นเอง ไปครับ เดี๋ยวเราชั่งน้ำหนักเทียบกันทั้ง 2 ตัว แล้วก็เดี๋ยวไปลอง combo กันดูว่า combo ไหนที่จะเก่งที่สุดที่เข้ากับ GolemRock มากที่สุดครับ ไปครับ เดี๋ยวเราชั่งน้ำหนัก test กัน ตัว bit Under Needle มีน้ำหนักอยู่ที่ 2 กรัม Ratchet 160 มีน้ำหนักอยู่ที่ 5.8 กรัม ตัวเบส GolemRock มีน้ำหนักอยู่ที่ 34 กรัม ประกอบทั้งตัวรวมกันมีน้ำหนักอยู่ที่ 41.9 กรัม bit High Needle มีน้ำหนักอยู่ที่ 2.2 กรัม Ratchet M85 มีน้ำหนักอยู่ที่ 10.8 กรัม ตัว base ของ GolemRock สีเขียวมีน้ำหนักอยู่ที่ 34.5 กรัม ประกอบรวมกันทั้งหมดมีน้ำหนักอยู่ที่ 47.5 กรัม ถ้าเทียบกันแค่ stock combo แล้ว GolemRock สีเขียวมีน้ำหนักมากกว่าถึง 5 กรัม แต่ถ้าเทียบกันเฉพาะตัว base น้ำหนักจะห่างกันอยู่แค่ 0.5 กรัม ไปครับ เดี๋ยวเรา test stock combo ให้ดูก่อนว่าวิ่งยังไงนะ Go shoot ไปแล้วครับผม bit Under Needle ก็จะไม่ได้วิ่งเยอะนะ ก็ลงไปแล้วจะพยายามรักษา stamina อยู่ตรงกลาง รอฝ่ายตรงข้ามเข้ามากระทำเรามากกว่านะ ตามสไตล์เบดแบบป้องกันนะ มาคู่กับ bit ป้องกันแบบนี้ก็ต้องรอรับ damage อย่างเดียวเท่านั้น เดี๋ยวเราลองเทียบกับ bit High Needle กัน Go shoot ไปแล้วครับโหตัว High Needle มีลักษณะวิ่งแรงกว่านะ อาจจะด้วยเพราะน้ำหนักของ Ratchet ที่มากกว่าด้วยทำให้อยู่ตรงกลางมากกว่า รอรับการโจมตีเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าเราจะสะท้อนได้ดีขนาดไหน เดี๋ยวเราลองไปปะทะกันในศึกจริงดีกว่าครับ รอบแรกเลยครับผม stock combo เจอกันเองครับผม GolemRock เจอ GolemRock Go shoot ไปแล้วครับผม โอ้โห ด้วยความที่เป็น 160ทำให้มีลักษณะที่เตี้ยกว่า แต่ว่าเรียบร้อยครับผม ด้วยความที่ Ratchet M85 มันเป็นแบบ Center Lock ครับ ล็อกตรงกลางก็เลยทำให้มีโอกาสแตกง่ายกว่า แล้วก็ตัวเก่ามันเป็น 160 มันก็เลยมีลักษณะในการเจาะมากกว่า เพื่อให้สูสีครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น Ratchet 160 แต่ใส่เป็น High Needle เหมือนเดิมครับรอบนี้ เจอกันมาอีกสักหนึ่งรอบครับผม Go shoot ไปแล้วครับผม ตอนนี้ความสูงก็เท่ากันเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห เฮ้ย แบบเคลือบกระแทกทีเดียวกระเด็นเลย ถ้าเทียบกันเฉพาะ bit เราจะเห็นเลยว่า bit High Needle เนี่ยสูงกว่า Under Needle มาก ๆ เลยนะครับ ขอลองอีกหนึ่งครั้ง Go shoot ไปแล้วครับผมมา จะโดนกระแทกออกไปอีกไหมโอ้โหแต่โดนสะท้อนแรงมากนะ โอ้โห สะท้อนแรงจริง ๆ มาดูครับ จังหวะนี้ใครจะรักษา stamina ได้มากกว่ากันอุ้ยแต่รู้สึกว่าเจ้า The Hulk ของเราสะท้อนได้รุนแรงกว่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ดูดิสะท้อนรุนแรงกว่าอาจจะเป็นเพราะว่า High Needle ด้วยนะ เดี๋ยวทุกคนอาจจะโทษว่าเป็นเพราะ bit หรือเปล่า รอบนี้ผมเปลี่ยนทั้ง Ratchet และ bit ให้เป็นชนิดเดียวกันเลยนะ ก็คือเป็น 160 Rush ทั้งคู่เลย ขอวัดตึงๆ 3 ยกไปเลยครับ 3 2 1 go shoot ไปแล้วครับผมมา จังหวะนี้ มาวิ่งชาร์จ โอ้โหชาร์จขึ้นสวยมาก จังหวะนี้ ใครจะล้มไปก่อนครับผม ดูเหมือน GolemRock เก่ากับ The Hulk ใครจะไปก่อน The Hulk เข้ากระแทกนิดหน่อยหุยแต่รู้สึกว่า The Hulk ทนกว่าครับทุกคน ยกที่ 2 ครับ Go shoot ไปแล้วครับผมมาจังหวะนี้ สีเขียวไต่ขึ้นลายขึ้นมา สีส้มสีส้มโดนข้อออก Extreme Finish ไปเลยทุกคน ยกที่ 3 ครับ Go shoot ไปแล้ว ไปแล้วยังไงจังหวะนี้สีเขียวจะไปก่อนหรือสีส้มจะไปก่อน สีเขียวทำได้ดีมาตลอด จังหวะนี้จะพลาดพลั้งไหม หรือว่าสีส้มจะพลาดพลั้งไปอีกเหมือนเดิม จังหวะนี้ก็ยังกระแทกกระทันกัน กระเด็นกระดอนกันไปกระเด็นกระดอนกันมาเหมือนเดิมอ๋อแล้วสีเขียวล้มไปก่อนบ้างแล้วมาครับรอบแรก GolemRock เจอกับ Shark Scale Go shoot ไปแล้วครับผมวิ่งโดน ไหมปันโอ้ยปันกระแทกกระแทกโอ้ยโอ้ย Shark Scale ขอทีนี่กระเด็นบินควันเลยโอ้โหดูไม่น่ารอดแล้วไม่น่ารอดครับผมครับยกที่2 go shoot โอ้โห GolemRock ไหนสะท้อนโชว์ตึงๆไม่สะท้อนเลยลงหลุมมาอีกแล้วรอบนี้เจอกับ Wizard Rod กันบ้างครับ go shoot ไปแล้วครับผมมาดูกันว่าจะสะท้อน Wizard Rod กระเด็นออกไปได้ไหมโอ้โหโอ้โห รับการโจมตีค่อนข้างหนักอยู่นะโอ้ยแต่ว่าวิ่งเองนะ วิ่งไกลซะด้วยสิ โอ้ GolemRock นี่เป็นตัวที่ยืนรับ damage ค่อนข้างเยอะนะ พยายามต้องสะท้อนเขาออกไปให้ได้แต่ดูแล้วแรงสะท้อนไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะสำหรับ combo เดิมๆแต่ว่าซื้อกล่องมาก็สามารถใช้เล่นได้เลยแต่ว่าอาจจะยังไม่เก่งมากพอต้องมีการปรับเปลี่ยนบิดนิดหน่อยนะเพื่อเพิ่มความเก่งแล้วตอนนี้ก็ไม่น่ารอดแต่ว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพลิก Wizard Rod ล้มก่อนเฉยขอลองอีกหนึ่งรอบครับผม go shoot ไปแล้วมา แล้วเมื่อกี้ Wizard Rod น่าจะโดนเจาะข้างล่างเยอะครับล้มแล้วก็หน้าคูดกับพื้นทำให้กระเด็นเอ้า โอ้โหนี่ stock combo นะนี่ stock combo ยังโหดขนาดนี้มาลองของฝั่ง GolemRock สีเขียวเจอ Shark Scale บ้างครับ go shoot ไปแล้วครับผมรับโอ้โหเป็นไงล่ะ เนี่ย center lock มันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันแตกง่ายโอ้โหทีเดียวแตกเลยให้โอกาสหน่อยยกที่2ไปแล้วจังหวะนี้วิ่งควงมาโหกดหน้ามาอย่างสวยเคาะไปกระเด็นเคาะอีกโอ้ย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 จะไหวไหม Ratchet ยังไม่โดนเจาะนะหน้ายังก้มอยู่อุ้ยโดนเคาะ Ratchet ไปหนึ่งที แต่จังหวะนี้เหมือนจะเสียศูนย์ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ GolemRock แต่โอ้โห เพราะว่าด้วยความที่เป็น bit High Needle นะก็เลยรักษา stamina ได้มากกว่า รอบนี้มาเจอกับ Wizard Rod กันบ้าง go shoot ไปแล้วครับผมมาจังหวะนี้หุยแต่ว่ามันสูงนะโดนเคาะ Ratchet ตลอดเลย มาพอมาอยู่ในหน้าเดียวกันแล้วความสูงเริ่มไม่เป็นอุปสรรคตอนนี้ใกล้เคียงสามารถสะท้อนได้ประมาณนึงอยู่ มาดูกันว่า High Needle จะสามารถกด Wizard Rod ลงได้ไหม แต่ดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะกดไหวนะตอนนี้เริ่มมีการปั่นเป๋ปั่นเป๋ ปั่นเป๋แล้วล่วงไปเรียบร้อย ยกที่2 go shoot ไปแล้วครับผมจังหวะนี้เคาะไปเบาๆ พยายามเคาะแล้วก็แย่งพื้นที่ตรงกลางกันไปจังหวะนี้ Wizard Rod วิ่งขึ้นมาแล้วเคาะเบาๆไป โอ้โหแต่รู้สึกว่าสีเขียวนี่สะท้อนได้แรงจริงนะ ตัวฝั่งที่เข้ามากระแทกนี่กระเด็นออกไกลพอสมควรเลย แต่ไฮนีเดิลแกว่งเร็วนะอาจจะด้วยความสูงโดนเคาะไปเรื่อยๆก็เลยเป๋ไวกว่า แล้วก็เป็นที่ไม่น่าเอ้ยเฮ้ยพลิกล็อกอีกแล้วโอ้โหวิซาลอดล้มก่อนอีกแล้วครับผมรอบนี้ลองเป็น combo ยอดฮิตนะครับเป็น160 Rush นะครับเจอ Shark Scale Go Shoot ไปแล้วครับผมโอ้โหจังหวะเมื่อกี้เหมือนจะมีแอร์เกิดขึ้นนิดนึงแต่ยังอยู่ในสนามอยู่ตอนนี้ขอการปะทะรุนแรงมากเลยทีเดียวครับ ดูโอ้โห GolemRock เข้าแต่ละดอกนี่คือแบบเจ็บตัวนะเจ็บทั้งตัวเองและเจ็บทั้งฝั่งตรงข้ามเลยทีเดียว ค่อนข้างที่จะเป็นเบสที่ปะทะได้รุนแรงมากๆมี Impact มี Power สูงทีเดียวครับผมจังหวะนี้ใครจะล้มกันก่อน และเป็น GolemRock ครับที่จากไปก่อนยกที่2ครับ Go Shoot ไปแล้วจังหวะนี้โอ้โหดูดิจังหวะลงมาทีแรกแล้วคือเคาะไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหดูกระเด็นรุนแรงมากอะ มาครับผม GolemRock จะรับ damage เอาไว้ไหวไหมตรงนี้ มาดูกัน วับวับโอ้โหวิ่งไล่ไม่ทันเลยทีเดียวโอ้โดนเคาะไป จังหวะนี้ไล่ต่อไปก่อนฉลามพยายามไล่ต่อแต่ฉลามมีอาการเป๋ แต่ GolemRock ก็ยังเป็นฝ่ายแพ้เหมือนเดิมครับลอง GolemRock สีเขียวใน combo เดิมกันดูบ้างครับ Go Shoot ไปแล้วครับผมโอ้โหสีเขียว โอ้สีเขียวหนักแน่นกว่าโอ้โหยืนไหว รับอุ้ยแต่ว่าเหมือนจะล้มแล้วนะ แม้จะรับไหวแต่ก็ดูโดนหนักมากเฮ้ยแต่สีเขียวชนะครับผมรอบที่2ครับผม Go Shoot ไปแล้วครับผมมา วิ่งไล่ไปโอ้ไม่โดนนะจังหวะนี้ วิ่งพัดกันหลบโอ้โหวิ่งกันเร็วเหลือเกินแต่ละตัวโอ้ยเฮ้ยโอ้โหทำไมสีเขียวมันแอบเก่งกว่าหรือเปล่าเนี่ยนะครับ GolemRock สีส้ม160 Rush เจอกับวิซาลอต Go Shoot ไปแล้วครับผมจังหวะนี้สวยงามวิ่งขึ้นชาร์จมาวับโอ้โห โดนวิซาลอตเบรกเอาไว้ขึ้นลายไม่สุดจังหวะนี้จะทำยังไง stamina ของเราก็จะหมดแล้วนายจะทำยังไงจังหวะนี้เจ้า GolemRock ผมไม่นะกิ้งไปแล้วยกที่2ครับ Go Shoot ไปแล้วครับผมโอ้โหกระแทกกระทัน วิ่งลงมาปั๊บกระแทกไป2ทีติดแต่ว่าไม่สะเทือนวิซาลอตเลยทีเดียว วิซาลอตสามารถรับ damage ได้แบบสบายๆนะครับ จังหวะนี้บอกเลยว่าวิซาลอตไม่เหนื่อยอะไรเลยชนะไปอย่างง่ายดายต่อด้วย GolemRock สีเขียวเลยครับผม Go Shoot ไปแล้วครับผมจังหวะนี้วิ่งชาร์จโอ้โหกระแทกไปหนึ่งทีเหมือนกันเลยครับผม กระแทกเจ้าวิซาลอตไม่เข้าไม่สะเทือนเลยนะ แต่ว่าแรงปะทะแรงสะท้อนนี่ถ้าเจอสายโจมตีผมว่าค่อนข้างที่จะโหดเลยแต่พอต้องมาเจอสาย stamina แล้วอาจจะยังนะฉะนั้นเราจะลอง shoot แยกนะครับผมรอบนี้ไป go shoot go shoot ไปแล้ววิ่งชาร์จมาสวยๆปักปัก2ดอกปัก3ปึ๊บปึ๊บรอก่อนรอเก็บพลังแล้ววิ่งขึ้นไลน์มาชาร์จเต็มๆโอ้โหหน้าเกือบคว่ำ จังหวะนี้ล้มคูดพื้นไปหนึ่งทีเสีย stamina ไปค่อนข้างเยอะครับและเอาเขาไม่กระเด็นด้วย โอ้โห น่าจะจบลงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวรอบนี้เราจะลอง combo ตามใบที่เขาแนะนำมานะ เป็น 770 ใส่กับโรรัชเจอกับวิสาลอตไปเลย Go shoot Go shoot มาดูกันว่าเป็นยังไง จังหวะเมื่อกี้ตอนลงแอบกระแทกไปนิดนึงนะ โอ้โห กระเด็นออก extreme ไปเลย น้ำหนักเพิ่มมากขึ้นมากๆขอลองอีกหนึ่งทีครับ Go shoot Go shoot ไปครับ จังหวะนี้วิ่ง โอ้โห วิ่งมาแบบเต็มแรงเต็มเหนียวจริงๆ ลงมาไม่พักไล่ตอดไล่ตี แต่จังหวะนี้เหมือนจะหมดแรงแล้วหรือเปล่า แอบเบาๆแล้วนะ แอบเบาๆนะ รู้สึกจังหวะนี้แอบจะล้มก่อนแน่นอน เรียบร้อยยกที่3 Go shoot Go shoot ไปครับผม วิ่งขึ้นไลน์มาสวยๆเลยจังหวะนี้ไปเลย GolemRock เฝ้า โอ้โห กระแทกได้รุนแรงจริงๆครับผม ปักแต่ว่ายังไม่สามารถทำอะไรวิสาหลอดได้จริงๆนะจังหวะนี้ เพราะว่าวิสาหลอดค่อนข้างที่ ทนอยู่แล้วนะ สบายๆไม่งั้นจะได้ฉายากระสอบทรายไม่ได้ยังไงเล่าใบรอบนี้ combo ตามใบ vs combo ตามใจครับ Go shoot ไปแล้วครับผมมา160โอ้โห770ค่อนข้างที่จะน้ำหนักเพิ่มขึ้น สูงๆเลยน้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างสูง จังหวะนี้ใครจะเข้ากลางก่อนปุ๊บพยายามแย่งกันอยู่ ยังแย่งกันไม่ได้นะจังหวะนี้ยังตีกันกระเด็นไปกระเด็นมาอยู่ ปุ๊บปุ๊บแต่รู้สึกว่า770ทำได้อุ้ย ใครชนะเมื่อกี้ต้องดูภาพช้าไหมเนี่ยครับยกที่2 go shoot ไปแล้วมาลงมาสวยๆโอ้โห สีเขียวกระทบกระเทือนกระแทกกระทันไปก่อนเลยจังหวะนี้ปักปัก ชุบปุ๊บปุ๊บสีส้มยังไงโอ้รับ damage ได้ดีโอ้โห สีเขียวครับชัดเจนรอบนี้นะครับตัดสินในยกที่3ครับผม go shoot ไปแล้วโอ้โหจังหวะเมื่อกี้ลงมากระแทกกันไปหนึ่งทีเต็มๆสีเขียววิ่งไล่สีส้มวิ่งหนีกระแทกหนึ่งทีชิดขอบแล้วไล่ลงมาตรงกลางจังหวะนี้สีเขียววิ่งไล่มาแล้วกระแทกกระแทกอีกนิดนึง สีเขียวหรือสีส้มจะได้เป็นแชมป์กันแน่นะเอาจังหวะนี้สีส้มชนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับ GolemRock สีเขียวและสีส้มสำหรับใครที่มีสีส้มอยู่แล้วและไม่ได้อยากได้ Emperor Deck Set หรือ Emperor Might ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเพิ่มครับเพราะว่าสีส้มที่มีอยู่ก็เก่งพออยู่แล้วแต่ถ้าใครที่ยังไม่มีและอยากได้ Emperor Might ด้วยผมว่าไปกล่องนี้เลยก็ดีครับมีความรู้สึกว่าเจ้าสีเขียวเนี่ยแอบเก่งกว่าสีส้มนิดหน่อยนะนิดนึงจริงๆแม้ว่าสต็อก combo ทั้งคู่เนี่ยจะสามารถใช้สู้ได้เหมือนกันแต่ว่าเจ้า M85 เนี่ยแอบใช้ไม่ค่อยได้เลยนะเพราะงั้นก็จะต้องมาหาใส่ 160 เพิ่มอยู่ดีแล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับหลังจากดูคลิปจบแล้วคิดว่าเจ้าสีส้มหรือสีเขียวเก่งมากกว่ากันคอมเมนต์บอกกันให้รู้บ้างนะครับแล้วรอบหน้าจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับไปแล้วสวัสดีครับ